สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้ กับการดูแลต้นชวนชม ในทุกๆช่วงหรือว่าบางช่วงนะคะเพื่อนๆแต่ช่วงนี้ต้นชวนชมของเราก็ ใครๆปลูกแล้วก็ดูแลได้ง่ายนะคะเพื่อนๆดูแลง่ายมากๆชวนชมส่วนมากเขาจะชอบอยู่กลางแจ้งนะคะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมต้นชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนอีกหนึ่งชนิดนะคะอีกหนึ่งชื่อต้นนี้มีชื่อว่า น้องพลอยใสค่ะเพื่อนๆสวยงามไหมคะ สมชื่อเขานะคะพลอยใส พลอยใส เป็นชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อน มีกลีบดอกชั้นๆนะคะมีกลีบดอกชั้นๆแล้วก็ ที่ว่าพลอยใสก็คือขอบดอกจะเป็นสีชมพูข้างในจะเป็นสีขาวนวลนะคะเพื่อนๆดอกดกมากๆทำอย่างไรการปลูกต้นชวนชมให้ติดดอกออกดอกดกนะคะเพื่อนๆเทคนิคดีๆวิธีง่ายๆยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมาทำความเข้าใจเล่านะคะเป็นคลิปเล่านะคะเป็นคลิปเล่าไม่ได้คลิปทำปฏิบัติไปด้วยเพราะว่าวันนี้ยายมะนาว คนถ่ายให้ไม่อยู่นะคะเพื่อนๆไปโรงเรียนนะคะยายนาวจะมาเล่าคร่าวๆนะคะกับการปลูกต้นชวนชมบางบ้านปลูกแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จบางบ้านปลูกแล้วไม่ติดดอกออกดอกนะคะเพื่อนๆวันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมารู้จักต้นชวนชมอีกหนึ่งต้นของยายนาวนะคะก็คือน้องพลอยใสตอนแรกต้นพลอยใสต้นนี้นะคะดอกจะไม่สมบูรณ์เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมนี่ค่ะ ดอกเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แล้วทีนี้ยายนาวดูแล้วว่าดินนะคะเกี่ยวกับดินแน่ๆเกี่ยวกับดินแน่ๆค่ะยายมะนาวก็เลยมาเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนดินให้กับชวนชมนะคะเพื่อนๆยายมะนาวมาเปลี่ยนดินให้กับต้นชวนชมต้นนี้เปลี่ยนดินได้ประมาณนี่ค่ะ เปลี่ยนดินได้ประมาณ ประมาณยี่สิบวันค่ะเพื่อนๆ ประมาณยี่สิบวัน เปลี่ยนดินได้ประมาณยี่สิบวันต้นชวนชมของเราก็ดูมีใบสดชื่นขึ้นมานะคะการที่เรารู้ได้ไงว่าใบของชวนชมหรือว่าชวนชมของเราดีขึ้นนะคะตอนแรกต้นชวนชมต้นนี้จะอยู่กระถางใบเล็กๆแล้วก็ดินแน่นนะคะดินแน่นยายนาวเปลี่ยนดินได้ประมาณหกเดือนนะคะหกเดือนแล้วก็รู้สึกว่ากระถางเขาจะเล็กลงนะคะเล็กลงและต้นไม้ของเรามันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะการที่เราใส่กระถางให้กับต้นชวนชมกระถางที่ใบเล็กกว่าต้นไม้ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่สไม่เหมาะสมกับต้นไม้ก็จะทำให้ติดดอกออกดอกไม่ดีเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ แล้วการรดน้ำอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพื่อนๆการรดน้ำให้สังเกตน้ำว่ามีน้ำขังไหมนะคะ มีน้ำขังไหม ถ้าไม่มีน้ำขัง เรารดแค่พอชุ่มๆนะคะ เห็นไหมนี่ยายมะนาวรดน้ำเรียบร้อยนะคะ รดให้แค่พอชุ่มนะคะ ไม่ใช่แฉะนะคะ ชุ่มกับแฉะไม่เหมือนกันนะคะ แฉะหมายถึงว่าเราให้เยอะเกินประมาณ ให้เยอะเกินประมาณแล้วดินของเราจะอมน้ำจะอ่าจะทำให้น้ำเอ่อน้ำขังอยู่ในกระถางและจะทำให้ต้นชวนชมของเรานะคะ เกิดรากเน่าอาการรากเน่าได้นี้ยายมะนาวปลูกแค่รดแค่ให้ดินพอชุ่มนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยมากๆนะคะ ต้นนี้เปลี่ยนกระถางได้ประมาณยี่สิบวันนะคะ เพื่อนๆจากเมื่อก่อนจากเมื่อก่อนเห็นไหมคะใบของเขาดอกของเขาก็ยังมีมีมีดอกที่ที่ยังไม่สมบูรณ์เนาะตอนนี้เขาเริ่มเขาเริ่มแล้วค่ะ เริ่มใบสวยเห็นไหมใบมันวาวนะคะ ใบมันวาวขึ้นมาทันทีนะคะ เพื่อนๆที่เราชวนชมเลี้ยงง่ายนะคะ เพื่อนๆถ้าเราเข้าใจในการเป็นอยู่ของเขาก็คือเขาชอบกลางแจ้งแล้วก็ดินไม่แน่นนะคะ เพื่อนๆดินที่ยายมะนาวใช้ปลูกก็คือดินใบก้ามปูนะคะ ทุกคน นี่คือเขาออกดอกใหม่เขาจะบานสุดนะคะ บานเต็มที่นี่คือพลอยใสนะคะ เพื่อนๆมีอีกหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ที่ยายมะนาวจะอธิบายให้เพื่อนๆอ่าเข้าใจนะคะ และเรียนรู้ เรื่องปลูกไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ ท่านไหนที่อ่าเข้ามาเจอนะคะ เข้ามาเจอกับคำอธิบายของยายนาวก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาในคลิปของยายมะนาวได้นะคะ เพื่อนๆยายมะนาวก็ ปลูกต้นชวนชมมานี้ก็หลายปีนะคะ ก็ทำคลิปเกี่ยวกับความรู้กับการปลูกนะคะ ว่าเพื่อนๆบ้านไหนที่ปลูกแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพื่อนๆประสบความสำเร็จณที่นี้เราไม่ได้ปลูกขายนะคะ ประสบความสำเร็จก็คือทำอย่างไรต้นชวนชมของเราจะติดดอกพอติดดอกออกมาแล้วทำอย่างไรต้นชวนชมของเราถึงจะบานบานเต็มที่นะคะ บานแบบว่าไม่มีดอกฝ่อไม่มีดอกที่ว่าไม่ไม่บานนะคะ คือจะไปจะมีนะคะ จะมีการบานที่ไม่สุดก็คือบาอาจจะตูมออกมาตูมแล้วแย้มพอจะบาน พอจะบานแล้วทีนี้ชวนชมของเราบานบานไม่สุดนะคะ ก็เกี่ยวกับกับดินนะคะ เพื่อนๆเกี่ยวกับดินและแดดนะคะ เพื่อนๆเกี่ยวกับดินนะคะ เกี่ยวกับดินและแดดนะคะ ถ้าดินดีดินดีดินที่ปลูกก็คือดินดินตัวนี้คือยายมะนาวใช้ดินตัวนี้นะคะ เพื่อนๆดิน อ่าส่วนมากบางทียายนาวก็จะไปเก็บใบก้ามปูมาเสริมนะคะ เพื่อนๆดินดินจะให้เป็นดินแบบนี้นะคะ ดินลักษณะแบบนี้นะคะ ดินใบก้ามปูนะคะ จะมีเศษใบก้ามปูถ้าปลูก ถ้าปลูก เนี่ยค่ะ ไปซื้อไปซื้อกับร้านนะคะ กับร้านต้นไม้นะคะ ดินดินที่ดีดินที่ปลูกต้นไม้ที่ได้เยี่ยมยอดก็คือเป็นดินใบก้ามปูนะคะ เพื่อนๆดิดินใบก้ามปูพอใบก้ามปูละลายเขาจะกลายเป็นปุ๋ยนะคะ กลายเป็นปุ๋ยแล้วก็จะไม่เป็นอ่า อ่าสิ่งที่ว่าอมน้ำนะคะ เพื่อนๆปลูกแล้วต้นต้นไม้ของเราจะงามนะคะ จะงามนะคะ ดินใบก้ามปูที่ปลูกนะคะ แล้วก็ยายมะนาวจะวางวางต้นชวนชมเห็นไหมคะ วางต้นชวนชมอยู่กับแสงแดด แดด ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อนๆถ้าแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมช่วงนี้เป็นยามเช้านะคะ ถ้าแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ต้นชวนชมของเราก็ จะดอกดก ดอกดกติดดอกออกมาแล้วก็จะจะบานเต็มที่นะคะ จะบานได้เต็มที่ตอนนี้กำลังเริ่มตูมเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่านี่เห็นไหมคะ จะมีรุ่นเก่ารุ่นใหม่เขาก็จะตูมออกมานะคะ ของยายนาวจะติดดอกให้ชมตลอดนะคะเพื่อนๆอ่ะจะติดดอกให้ชมตลอดของยายนาว เพราะว่ายายนาวปลูกด้วยดินใบก้ามปูแล้วก็ อ่าวางวางต้นชวนชมเห็นไหมคะ จะวางต้นชวนชมอยู่กับ แดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ บางบ้านบางบ้านที่อยู่ในในเมืองเนาะอยากปลูกแต่ทีนี้ไม่เข้าใจให้เพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าสถานที่ไม่มีก็เอามาวางด้านนอกมั่งนะคะ เอามาวางด้านนอกมั่งแล้วก็เขาก็จะได้รับแสงแดดนะคะ เพราะว่าชวนชมต้องการแสงแดด ไม่งั้นเขาจะไม่เรียกว่าอ่าชวนชมเป็นอ่า ต้นไม้ ต้นไม้อ่าเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คืออ่ากุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบทะเลทรายนั่นเองนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สีเขาจะสวยนะคะ สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆสวยงามมากๆ ถึงแม้ว่าต้นเขาจะเล็กนะคะ ต้นเขาจะเล็กแต่ชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนนี่กิ่งก้านเขาจะเล็กนะคะ กิ่งก้านเขาจะเล็กเพราะว่า เราเราตัดยอดอ่าตัดยอดตั้งแท่นนะคะ กับการ กับการเป็นอยู่ของเขาก็คือเราเอาจากยอดยอดจากแม่พันธุ์มา แล้วเราก็มาทำการตั้งแท่นนะคะ กับต้นสายพันธุ์อื่น ๆ ได้ เขาก็เลยจะมีกิ่งที่เล็กนะคะ กิ่งที่ไม่โตเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆแต่เขาออกดอกให้เราได้ชื่นชมดอกดกมากๆ ตัวนี้ไม่ใช่พลอยใสนะคะพลอยใสจะอยู่ด้านหน้านะคะยายนาวเดินเดินมาให้เพื่อนๆได้ชมชมความงามนะคะ ชมสีสันความงามของต้นไม้ของยายนาวนะคะ ปลูกนะคะ ปลูกแล้วก็ช่วงนี้เราก็ใช้เศษเนี่ยค่ะ เศษอากาบมะพร้าวสับนะคะ กาบมะพร้าวสับวางบนนะคะ วางข้างบน รดน้ำแค่อาทิตย์ละสองครั้งก็พอนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเรารดยิ่งรดนะคะ ยิ่งรด ยิ่งรดน้ำให้เท่าไหร่ ต้นชวนชมของเรายิ่งจะไม่งาม อ่า ให้เพื่อนๆคิดอย่างนี้นะคะ ทุกคน ยิ่งรดน้ำเยอะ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 เข้าไปเข้าไป ยิ่งจะทำให้ชวนชมของเราไม่งามนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าต้นชวนชมไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ เพื่อนๆ ชอบน้ำแค่นิดๆหน่อยๆพอประมาณนะคะ เพื่อนๆเนาะ แล้วการใส่ปุ๋ยเพื่อนๆมี เอฟ ซี มี เอฟ ซี ยายนาวถามว่าปุ๋ยยายมะนาวใส่ปุ๋ยแบบไหนปุ๋ยสูตรละลายช้านะคะ เพื่อนๆได้ทุกได้ทุกตัวหรือว่า หรือว่าเป็นบางตัวยายนาว ปุ๋ยสูตรละลายช้าเราสามารถไปหาซื้อตามตามอ่าตาม ท้องตลาดได้นะคะ เพื่อนๆตามท้องตลาดได้ แต่ทีนี้สูตรที่ยายนาวใช้ก็คือยายนาวจะใช้ของอ่าต้นชวนชมโดยตรงนะคะ จะใช้สูตรของต้นชวนชมโดยตรงนะคะ เราหาซื้อได้ตามในอ่า อ่าศูนย์ลาซาด้าหรือว่าอะไรเราต้องไปพิมพ์หานะคะ search หาเลยนะคะ เพราะว่า มันจะมีปุ๋ยของต้นชวนชมโดยตรงนะคะ จะเป็นการดีกับการที่ที่ให้ปุ๋ยของเขาปุ๋ยที่ทำมาเพื่อเพื่ออ่าชวนชมโดยเฉพาะแล้วเขาก็จะจะเหมือนว่าเขาจะไม่มีอาการรากเน่าเลยนะคะ ลองใส่แล้วก็รู้สึกว่าดีแล้วก็ดอกดกดอกแข็งแรงนะคะ เพื่อนๆการปลูกต้นชวนชมวันนี้นะคะ ให้มีแสงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเพื่อนๆให้มีแสงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ให้โดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ใบร่วงอย่าตกใจนะคะ ใบร่วงอย่าตกใจ เพราะว่าชวนชมเขาต้องใบร่วงนะคะพอใบร่วงแล้วเขาก็จะเริ่มติดตูมออกมานะคะ เพื่อนๆถ้าเขาใบร่วงเขาก็จะเริ่มติดตูมออกมาให้เราได้ชื่นชมนั่นเองค่ะเพื่อนๆเนาะการปลูกต้นชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อน ดอกจะดกนะคะ ดอกจะดกดอกจะสวยและ ถ้าอยากให้ดอกแข็งแรงขั้วดอกแข็งแรงเราก็ต้องวางต้นชวนชมของเราให้ถูกแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ชวนชมของเราก็จะอยู่กับเราหลายอาทิตย์เลยค่ะ ดอกของเขาก็จะอยู่กับเราหลายอาทิตย์ แล้วก็จะทำให้ดอกดกนะคะ สีก็จะสดนะคะ ปลูกด้วยดินใบก้ามปู แดดร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นี้ต้นชวนชมของเพื่อนๆก็งามแล้วค่ะเพื่อนๆ การใส่ใจดูแลเทคนิคดีๆ วิธีง่ายๆ กับการปลูกการเลี้ยงชวนชม ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ยายนาวไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ช่องยายนาวด้วยนะคะ มีอะไรสามารถคอมเมนต์ทักทายถามยายมะนาวได้นะคะ ยายมะนาวจะพยายามตอบเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โชคดีมีความสุขจ้า